กันที่จังหวัดลำพูนค่ะ เหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนได้มอบถุงยังชีพแก่ผู้ประกอบการที่ยื่นแสดงความจำนงจำหน่ายสินค้าบนสะพานขัวมุงท่าสิงห์ที่ประสบภัยและได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนค่ะ ที่บริเวณหน้าสะพานขัวมุงท่าสิงห์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองลำพูน นางดวงกมลยิ้มละไม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน ได้มอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประกอบการที่ยื่นแสดงความจำนงจำหน่ายสินค้าบนสะพานขัวมุงท่าสิงห์ที่ประสบภัยและได้รับความเสียหายจำนวน ห้าสิบสี่ ราย โดยมีนายสมานกองแก้ว ปลัดจังหวัดลำพูน นายอำเภอเมืองลำพูน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมอบค่ะ
สืบเนื่องจากเหตุวาตภัยนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาในพื้นที่ตัวเมืองลำพูน โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร บริเวณตลาดสะพานขัวมุงท่าสิงห์ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าที่ระลึกสินค้าโอท็อปของจังหวัดลำพูน ได้รับความเสียหายอย่างหนัก มีผู้ประกอบการร้านค้าที่ได้รับความเสียหาย ห้าสิบสี่ ราย เหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนจึงได้นำถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของที่จำเป็นพร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งนี้มอบให้กับผู้ที่ประสบภัย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย โดยตัวแทนของผู้ประกอบการร้านค้าได้กล่าวขอบคุณคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เข้ามาช่วยเหลือ หวังอย่างยิ่งว่าจะได้มีพื้นที่เพื่อให้ผู้ประกอบการร้านค้าได้กลับมาขายของเพื่อประกอบอาชีพดังเดิม สร้างรายได้แก่ครอบครัวครับ
ในช่วงที่มีพายุลมฝนแบบนี้